คุณแม่
ค่ะ
ไม่ได้ขายหัวดิครับมื้อนี้มาขายไส้กรอกดิมื้อนี้
มาขาย
มันค่อยได้เงินง่ายนะแม่เนาะ ได้ก็ได้แท้ไส้กรอกเลย โอ้ ไส้กรอกอีสานที่นั่นขายขอจะไหนนั่นนะครับ
ขอละห้าบาทค่ะ
ขอละห้าบาทห้อยนางเราเฮ็ดเองดีครับ
บ่ค่ะรับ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 
โอ้รับเพิ่นมาโอ้ห้อยนางนี่รับหลายเด้งมื้อนี้บ่ได้หัวมาขายหรือมื้อไหนครับ
จ้า จ้า
มันขายเบิดแล้ว
บ่ได้มาจ้าขายเบิด
อันนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ
สิบบาทจ้า
นี่ก็ไส้กรอกอีสาน
เครื่องใหม่เครื่องบดว่ะ
ถ้าต้องการก็ติดต่อยายนางได้ด้วยครับใส่กรอก
บาทมาเลย
นี่สมัครเอง สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้เสาร์วันพุธที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะครับ เสาร์นี้พาท่านผู้ชมมาที่ ตลาดนัดโคกระบือบ้านเขว้านะครับ อำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิ เดี๋ยวใกล้จะสิ้นปีเรามาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายน้ำกันนะครับว่าเป็นยังไงเนี่ยเมื่อนะครับ
ห้าร้อย
พอเมื่อห้าร้อยเอาไปเลี้ยงเนี่ยไปยังไงเนาะอีหลานเนี่ยเหรอได้เลี้ยงก็ได้แต่
ได้เบิดเลยลูกมันดี
อ๋อจากตัวเราคุณพ่อพานลูก
ลูกได้สามตัวแล้ว
สูงกันที่ร้อยสี่อติบืน
ครับ
บุญบิดเนาะ
ครับครับ
หนึ่งหมื่นกับห้าร้อยต่อได้
ครับ ต่ออะไร
เอาเบอร์มาเลยคุณพ่อมา
ศูนย์แปดหนึ่ง
กับ
เจ็ดห้าหกแปดเจ็ดหกสี่
พ่อคำ
พ่อคำไม้
คำไม้บ้าน
บ้านเฝ้าตำบลภูเรียนคา
มันเห็นแตงเนาะพ่อ
บ้านนาอินแจง
อ่ะว่าได้มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
บ่ผมมีตำหนิครับ
แต่ว่าสีพูดถึงแดงดีเนาะสีเนาะ
ครับเค็มดีลูกมัน
เออ ครับครับมันมันเด้อพ่อเด้อมันมันเด้อมันมัน
ติดบดติดหยังได้เบิดครับครับติดบดติดหยังดีได้ดีพร้อม
พี่น้องเคยโทรมาถามเราเบิ่งครับเพื่อเรายังไม่ได้ขายต่อแล้วเอาคันบ่ไก่แล้วก็ไปส่งให้ได้อยู่
ครับครับครับ ครับ ครับครับตรงใด
ผู้ใหญ่เตี้ยม
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเป็นไงปีใหม่จะไปเที่ยวไหน สังสรรค์ที่ไหนปีใหม่
ปีใหม่มันคงจะไม่ไปไหนแล้วเที่ยวงานแถวรอบบ้านนั่นแหละวะครับ
อยู่กับลูกกับหลานเนาะอยู่กับลูกกับหลาน
ครับ
ได้มาเมื่อนี้เป็นสองสาวใหญ่
ครับวันเนี้ยนะวันเนี้ยวันเนี้ย
ตีเป็นเนื้ออย่างเดียวหลายเท่าไหร่ผู้ใหญ่
หลายละสองหมื่นห้าครับ
สอง
ห้าหมื่นเนี่ยคุณเนี่ย
เลขอะไรนำหน้าหนึ่งหรือสอง
ครับ
เลขอะไร
เอาไหนน่ะเล็กเล็กเล็ก
นั่นละ
ตัวละเล็กเล็กสองครับ
โอ้เลขสอง
ครับ
สองหมื่นเท่าไหร่นะ
สองหมื่นห้า
สองหมื่นกับห้าพันนะเตี่ย
ครับผม
อ๋อทั้งสองตัวนี้หาหมื่น ผู้ใหญ่เบอร์มาเลยครับมา
ศูนย์เก้าแปด สองสามสี่สี่ศูนย์หกเจ็ด
ผู้ใหญ่เตี้ยมบำเหน็จนรงค์
ครับ
บ้านคำปิงบ่ครับ
ครับบำบันเพชรครับบันเพชร
อ๋อบ้านเพชรบำเหน็จนรงค์
ตัวนี้อ้วนดี
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ไหม
เนี่ยโห
เขาบ่มีลูกแล้วบ่ครับนั่นเลยเปิดเป็นเนื้ออย่างเดียว
ครับไม่มีลูกดอกมัน
อ๋อ
เนี่ย
อ่ะเพื่อพี่น้องมีธุระปะปังนะครับเด้อน่ะหรือว่าอยากเอา
ครับครับตัวนี้
ยี่สิบห้าแต่ละตัวนะครับผู้ใหญ่ไปส่งเนี่ยแล้วคันบ่ไก่นะผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
ไป รายละเอียดก็ดีบ่ได้เบื้องหลายแล้วครับเพราะมันเป็นงัวเนื้อ ผู้ใหญ่หมันครับเด้อ คือห้อยเล่เรามาจากทางแกงข้อ
ครับ ครับผม
โอ้เลยไอ้หนุ่มหล่อคือเจ้าของเท่าไหร่ ไอ้หนุ่มน้อยลูกบ้านๆบ่ครับให้เลย
<laughs> ลูกเพิ่นทับพันหาครับ ลูกหลอด
เนี่ย
ลูกหลอด
โอ้ลูกหลอด
ครับ
เออสูงขอทาประมาณจากเดือนแล้วครับ
เอ้าอยู่ว่า สามเดือนกว่าอยู่
แยกลูกแยกเมียไปดิเพิ่นขอแยก
สี่เดือน ครับที่ก่อนสี่เดือน
หมองว่าได้ไง
หาพันหาว่า
หาปัญหาหมองนี่หมองจะเอาเลยติคือว่าต่อได้นะ
ว่าก็ได้อยู่
อ๋อนี่เด้เพิ่นมาแล้วนะเอาเบอร์มาก่อนมาเอาเบอร์มาเร็วๆเพิ่นมา
ว่าหน่อย ศูนย์แปดแปดสามห้าสี่แปดศูนย์เจ็ดเจ็ด
ครับ
ห้อยแหล่เจ้งพ่อครับผม
แหล่
ราคาได้ไหนก็น้อยเนี่ย
หาพันหา
พอดีมาเจอเสียยาเรามาจากทางแก้งสนามนางสองตัวนี้เอาไปขุนแล้วเสียเนาะ
ครับ
หลายเท่าไหร่นะครับ อ๋อ อายุเราถึงกันแล้วครับเนี่ย
ครับ
เป็นงบขุนเสียยาเอาเบอร์มาก่อนนะครับมา
ศูนย์แปดแปดสามห้าแปดห้าห้าหนึ่งสี่
อ่ะพี่น้องเคยโทรหาเราด้วยครับ
ครับ
งบขุน
ลดลด
โบแมน โบแมนมือนี่มีตั้งแต่หัวเนื้อว่าเข่าอ่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวพาพี่น้องเอาเบิ้งหัวผูน้อยของห้อยเรามาทั้งเทพทั้งโคราช เรามาได้มื้อนี้หลายตัวตั้งแต่ห้อยจากตัวสามหรือสี่ครับ
สาม
สามบักลานี่เท่าไหร่นะห้อยนะบักลา
เก้าพัน
เก้าพันแล้วบักลาท้ายแดงๆนี่เด้
นั่นหมื่นห้าร้อย
แล้วบักลาออกเทาๆครับเหลืองๆอ๋อห้อยมาจากขามสแกแสงเพื่อพี่น้องอยู่ได้ไปธุระปะปังห้อยผมขอเบอร์นะเพื่อพี่น้องโทรหา
นั่นหมื่นพัน ศูนย์แปด ศูนย์แปดเก้า หกสองสี่แปดแปดสองห้า
ห้อยอย่างครับ
มุด
มาจากขามสแกแสงเนาะ
ครับ
อายุก็เดียวมัน
เอาตัวราคาเลย
สนสนปีแล้วมั้ง
นะเดี๋ยวลองไว้เก้า
เมื่อนี้ว่าปู่เขาหลายแล้วครับมื่อน่ะเบิ่งแล้ว
ตัวเดียวหมื่นห้าร้อย
ตัวไหนสิมา นี่
อ๋อพ่อสมานสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ได้มาหลายตัวเด้อมื้อนี้เนาะ
โอ้หลายๆตัวอยู่ครับมือ
เดี๋ยวถามราคาก่อนพ่อเอาบักผูไทยกระบะนั่นเท่าไหร่
ผู้ไทยผมมาเดียวสิบห้าร้อยครับ
สิบห้าห้าร้อย
แม่นครับ
นางน้อยตัวนี้เป็นลูกผู้ใดครับ
เป็นลูกแม่ใหญ่นะครับ
เนี่ย
ครับ
นางเขานะ
แม่ใหญ่
เท่าไหร่ครบนี่พ่อสมาน
ผมนี่ผมมาเดียวสองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเราแม่เขาท้องหรือยังครับ
แม่เขาเนี่ยเขาว่ามันทับได้สองเดือนแล้ว
สองเดือนแล้ววันที่สองห้าห้าร้อย
ครับ ครับ
ลาตัวเห็นแต่ท่านี่เดียว
อีลาตัวนี้ผมมาเดียวสิบสองห้าร้อยครับ
อันนี้หัวสาว
แม่นว่าสาวครับหน้าตาดี
เออเดี๋ยวผมค่อยที่เก็บรายละเอียด
ครับครับ
ไปพ่อไปคุยกับเพื่อนมังกรเด้อพอดีเพื่อนมาต่อ หัวเราครับ อันนี้สาวน้อย โอ้ลายนี้เครื่องดำลูกก็ดำ เพื่อพี่น้องอยากได้ ไปไว้ในคอกหรือไปเลี้ยงนะครับเบอร์พ่อสมานกะศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สาม แปด เก้า สอง ห้า สองอีกเบอร์หนึงกะศูนย์ เก้า หก เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ สาม ห้านะครับไปโทรหาพ่อสมานได้ครับ มาเจอพ่อพงแม่บนเสร็จแล้วพ่อพงแม่บนได้ยังมาเมื่อไหร่พ่อ
ได้หัวเลี้ยงครับ
ฮะมาบนน้ำกัน
หัวแม่แล้วก็หัวแม่สาว
นางนอนอยู่นี่ เราตื่นในเช้าที่ไหนครับ
เอ้ย
ลุกดูละ พ่อระวังตัวอีหลาที่ลุกวังหันกับอีหลาหัวโล้นเหลืองๆนั่นอันไหนเป็นพี่ก็กัน
อันนั้นได้ลูกตัวนึงแล้วครับ
โอ้อีนางหัวโล้นนะเตี่ย
ที่ล้น
ใส่ลูกของตัวไหนนะ
ขายไปแล้ว
พอแยกไปแล้ว อีหลาท้ายนี่พ่อเปิดเท่าไหร่อีหลาท้ายแดงๆนะ
ยังไม่ เก้าพัน
เก้าพันแล้วอีนางหัวโล้นนี่นะ
นางเขาล้นหมื่นสอง
ตอนนี้ท้องนี่ยังครับ
ก็บลูก็รีบว่าทันท้องหรอกว่า
น้ำเข่าดิพ่อแล้วอีหลานี่ได้ก้มเนี่ยเออย่างมาแล้วนะอีหลาน้อยนะ เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย เท่าไหร่เนี่ย
นี่อัน ห้องไว้เปิดไว้เจ็ดพันตัวเนี้ย
เจ็ดพันเราอีหลาไก่ๆพุ่นได้พุ่นลาสีเทาๆบ่ครับ
ตัวนั้นคือที่ห้าหกพันนี่แหละย้ายซื้อ้
โอ เป็นงัวเลี้ยงนะพ่อเนาะ
หัวผูหรือหัวอย่างบุก
โอ้บักลาเดีย
แต่มันหัวผูแล้วย้ายที่
เนี่ยเนี่ยตัวนี้หัวออกมาเนี่ยโอ้บักลาน้อย อ๋อเป็นบักลา
ประมาณหกพันนี่แหละ
อ๋อ เป็นงัวเลี้ยงทั้งหมดได้ครับราคานี่คือราคาที่เปิดออกครับ
หัวเรื่อง ราคาก็ย่อมเยาอยู่
เพื่อพี่น้องจะได้ไปไว้ในคอกไว้เลี้ยงไว้อย่างก็จังค่อยโทรหาพ่อพงแม่บนบ้านหนองบัวขาวท่านบ่ไก่ก็ไปส่งให้ได้ พ่อพงเอาเบอร์มาเลยพ่อมา
ศูนย์หกสาม ห้าแปดเก้าแปดสองสามหก
คุณพ่อให้มันมานะคุณพ่อเด้อ
ครับ
ครับให้ได้ยกทั้งสี่ตัวนี้เลยครับอ่ะพี่น้องจะได้ตัวใดค่อยโทรหาเรา ถ้าอยากเบิ่งของจริงถ้าบ่ไก่ก็ค่อยมาเบิ่งบ้านเราก็ได้บ้าน หนองบัวขาว
บ้านหนองมะขาวคุ้มน้อยนนคูน
ตำบลยังพ่อหนองบัวขาวเฮ้ย
ตำบลที่ร้องครับ
ที่รองอำเภอเมืองเทพภูมิเป็นเขตติดต่อกับบ้านข่าว
ยาย ตรงกูยาวมาค่ายที่นี่นะตรงกูเอาไปนู่น เอามานะเอาไม่ใหญ่มาได้โอ้ย หลานจะเอามาเนี่ย
อืมก็ตามสภาพนะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ตามราคาตามสภาพ มาเจอห้อยเพิงมาจากบ่อใหญ่ห้อยเพิงบัดดีได้ครับ
จ้าหวัดดีจ้า
ห้อยเพิงคือมาพูดเท่ามันได้
เด็กหัวหน่อย
เบบี้เบบี้เนาะ
จ้า
สองตัวนี้เป็นไอ้หนุ่มน้อยแล้วนี่ไหม ไล่ประมาณจากเดือนแล้วนะห้อยเพิง
ประมาณสองเดือนจ้ะตัวละสองเดือนแล้วล่ะ
ที่นี่ที่ถามว่าจังซี่เขาได้ป้อนนมกับบ่ เนี่ยได้ป้อนนมบ่เลยก็กินยาเป็นแล้ว
กินหญ้าเป็นแล้วบ่ป้อนก็ได้จ้ะป้อนก็ได้บ่ป้อนก็ได้จ้ะ
อ๋อ ห้อยเพิงว่าเลยสองตัวนะ
กินอาหาร เก้าพันห้าจ้ะสองตัว
อ๋อก็ปัญหาต่อเลยเนาะ
จ้ะต่อได้จักหน่อย
กลับไปส่งน้ำกันบ่ไก่
บ่ไกลก็ส่งได้จ้ะ
มาห้อยเพิงขอเบอร์นะครับมา
ศูนย์เก้าสามห้าสี่ห้าสามแปดหนึ่งศูนย์จ้ะ
ห้อยเพิงจากบ่ใหญ่มันมาเด้อห้อยเพิงเด้อ
จ้ะ
ห้อยเพิงวันนี้เราได้หนุ่มน้อยแต่ว่าเป็นบ้านๆหรือมียี่ห้อเราห้อยเพิงก็ยังสีก็ยัง
สิเป็นงัว
สงเขาทาเติบเนาะ
แม่นแม่นจ้ะ
เนี่ยลาตัวเนี่ย
เพราะว่าทรงมันดีหมด
ลาตัวนี้ก็ยังสงเขาทากันหรอก
เป็นพอพัน
ห้อยเค้กได้มามื้อนี้หนึ่งโคมเป็นแม่ลูกลูกผู้ ห้อยเค้กผ่านจากโตแล้วผ่านลูก
ประมาณสามนี่ตัวที่สาม
มันรัดไว้ตัวที่สี่แล้วตอนนี้ท้องหรือยังนี่นะ ได้เดือนแล้ว
บ่รู้คือกัน
แต่ว่าเป็นทรง ใหญ่ๆเนี่ยท้องเขาเนาะ ร้อยสี่สิบขึ้นพุ่นละนะ เปิดไว้เท่าใดห้อยเค้กนะ
เปิดไว้หมื่นเจ็ดห้าร้อยจ้ะ
หมื่นเจ็ดหนึ่งเจ็ดกับห้าร้อยนะหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยต่อเลยเนาะห้อยเค้กเนาะกันบ่ไก่กระทรงให้มาห้อยเค้กกับเบอร์มาเนี่ยครับมา
ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์สี่เก้าสองสองสองหก
ห้อยเค้กจากบ้านข่าวด้วยครับ พ่อออดจากมอดินแดงนะครับเด้อถนนเส้นชัยภูมิตัดตวนบ้านเราอยู่ใกล้ๆสี่แยกชลกา เลยหัวใหญ่มาโดนแต่พ่อออด แต่ว่าพี่น้องมาไปแล้ว
ครับ
มื้อนี้เขาเปิดเป็นอย่างนะพ่อออดตั้งพี่น้องค่อยมาเอานะเปิดเป็นเนื้ออย่างเดียวเตี่ย
ครับขายอ่างทอง
โอ้อ่างทองเพิ่นเอาไป
ครับ
ตอนเปิดเปิดเท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้สามแปด
ได้เด้
ได้สามสาม
โอ้พ่อเดี๋ยวไปติดไปน้มกลับบ้านยี่ดอกดัว
ครับ
นิดหน่อยนะพ่อเนาะ
ครับ
หัวตัวนี้จักปีแล้วพ่อ
ผมว่าได้สามปีแล้วหรือ
อืม
ถ้าหลักว่าท่านได้เต็มขอดี
สมัคร สมัครทางเมืองลางเพิ่นที่เอาหัวสไตล์นี้เนาะพ่อเนาะหัวผู้ตัวใหญ่ๆแน่มีอายุแน่
ครับ ครับ
ตามเกณฑ์ของเพิ่น
ครับ
พวกหลานนี้ที่ได้ไปเที่ยวอ่างทองเนาะท่านน่ะ
ไปอ่างทองเลยเลย
สามหมื่นสามพันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ให้พี่น้องได้รู้ราคานำ
ครับ
ครับ ตอนนี้อยู่บ้านพ่อออดมีงัวพวกงัวเลี้ยงงัวเนี่ยงัวอย่างก็มีนะพ่อเนาะ
มีมีอยู่แต่ว่ามันขายไม่ได้เขาให้แต่ขาดทุน
รอเพื่อพี่น้องทั้งบ้านเพื่อยังได้ไปเลี้ยงนี่จะไปเบิ้งน้ำบ้านพ่ออยู่มอดินแดงนะครับเด้อมอดินแดง
เออบอก ครับไปเบิ้งรถ
ใกล้ๆสี่แยกชลกาเอาเบอร์มาได้พ่อจำเบอร์เจ้าของได้บ่
ครับ
เพื่อพี่น้องไปบ่ถือเพื่อเพื่ออยากเบิ้งงัวอยู่คอก ศูนย์
ก็ศูนย์เก้าห้า หกศูนย์สองแปดห้าสามแปด
พ่ออดเดี๋ยวค่อยโทรหาเราหรือค่อยเบิ้งกับเราเด้อครับเด้อมันมาได้อพ่อเด้อ
ครับ
คือมาสวยนะครับ
ครับ สวยแม่งมือเนี่ย
ได้อย่างมาเมื่อเนี่ย
นี่ได้
เอาบ๊ายบายได้อครับเด้อ
ไม่ได้ไม่นั่นน้ำหาหัวเจอบ่
เดี๋ยว